ปาด ห้วยใหญ่ นี่ครับ ใหญ่อีหลี
ไปก่อนนะคะรอบที่สองก็จะเป็นประเภทประชาชนทั่วไปนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาแล้ววันนี้
ปื๊ด คือใหญ่เหรอ
นะคะ
นี่ครับผม
นะคะเตรียมนะคะเตรียมนะคะ
เอ อ
ดอกไม้เรามีจำหน่ายฝั่งนั้นนะคะช่อละยี่สิบบาทนะคะเพื่อนะคะ
โอเวอร์แล้ว
เรามาเป็น
นี่ครับผมพามาดู ควายตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่ราคาแพงนะครับเนาะ สุดยอดนะครับ อ๋อ ใหญ่ใช่ปะ ตัวใหญ่ไหม
บอกว่าคือเนี่ยเขามาอย่างไรในที่ไหนพอมา ไปซื้อของมาซื้อจากขอนแก่นซื้อตัวละ
ใหญ่แห้งไหม
ซื้อมาแพงสองแสน
สุดยอดเลย คือใหญ่เลย เออ
เอาไหน
ประกวดได้แชมป์บ่ครับเนี่ย
ไปเจ็ดสนามเลยทั้งเจ็ดสนาม
เจ็ดสนาม ของประเทศไทยเขานี่บ่ โอ้ ใหญ่แห้ง ง่ามแห้ง นี่ครับ มาจากไสครับเนี่ย วาลินบ่ห้วยห้วยอุบลเอาตัวนี่ ใหญ่งามแต่ว่าป้ามือใส่อาย มันแต่นี่ครับ ห้วยใหญ่แห่งงามมีดีไหม นี่ครับเด้อ บอกตรงเกินมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
สมโตเลยสมโตเลยครับนี่
ใหญ่แห้ง
ยังน้อยอยู่ครับนี่เขาตัวสองปีหนึ่งเดือน
ฮะ
สองปีหนึ่งเดือนฟันน้ำนมเลยนี่
สอง สองปีหนึ่งเดือน
ครับ
ปาด
ฟันน้ำนมเลยครับ
มันใหญ่แท้
ครับ
โอ้นี่ครับ
หวยมาเจ็ดสนามเลย
ประกวดมาเจ็ดสนาม
สามใบ แค่หนึ่งสนาม
นี่ครับไป
แค่หนึ่งสนามกันนี่พี่เพียงไทยครับผม
บอกโอ้
ถ้าสนใจอยากสนกับศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งสองหกหนึ่งสี่สามครับผม
โอ้นี่ครับ
ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โอ้ไอ้เอียงก่อนซื้อก่อน
บิ๊กเมืองไทยครับ
ที่เมืองไทย
ครับผม
โอ้นี่ครับเป็นประกวดมาตั้งจักสนาม
เจ็ดสนาม
เจ็ดสนาม
ได้มาเจ็ดสนาม
นี่ครับของไอ้ไอ้
บิ๊กเมืองไทยครับ
ง่ายดีไหม โอ้ยสุดยอดนะครับ
สนใจโทรได้ครับติดต่อได้ครับ
ติดต่อผสมได้เลยเนาะ
ครับ
ตามไอ้เบอร์โทรที่ลง
ครับผม
เดี๋ยวมันลงให้ลงให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะครับนี่ครับพาเบิ่งกล้วยเพิ่น มีสองตัวเด้อมากมื้อนี้มีตัว มีตัวใหญ่ไหม นี่นะครับ มันก็ใหญ่โพดนี่ครับเด้อพี่น้องควายนะครับ ตัวเบิ่มเริ่มนะครับ มันมีใครอยากผสมก็ได้เพิ่นได้ ขนาดเป็นลูกมันได้นี่ ว้าวนี่ครับ ควายนะครับ ตัวเบิ่มเลยนะครับ ใหญ่อีหลีเอานะ ขนาดบนบนใหญ่ปานใดเด้อนี่ประกวดมาตั้ง อ่าเจ็ดสนามนะครับนี่เดี๋ยวบอกเลย ประกวดควายนะครับ งามอีหลีเลย งามจนแบบจักสิว่าจังไดเนาะ สุดยอดในความสวยงามนะครับ ของควายเพิ่น ใครอยากผสมก็ตามเบอร์โทรที่ผมมาลงให้ด้วยครับเด้อ สอหลุยเมืองอุบลโอ้โห สุดยอดเลยสับสนระหว่างไอ้ควายที่สร้างคือตัวใหญ่แห้งไอ้น้อยเนาะ ใหญ่แห้งเลย คือใหญ่เนาะมาทำกันวะครับเพิ่นกับเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะตอนนั้นเป็นน้องตอนนี้เป็นอ้าย
โอ้ตอนนั้นเป็นน้องตอนนั้นเป็นอ้าย
แม่นค่ะ
จักปีแล้วนี่
สามปีหกเดือน
สามปีหกเดือนคือใหญ่เลยวะ
แม่นค่ะตอนนั้นบอลใหญ่แฮะ
เออบ่คนใหญ่แห้งวะนะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โอ้ โหดไป นี่ครับ ควายยาก <laughs> นี่ครับผม สุดยอดนะครับมีน้ำเชื้อนะครับ โทรมาได้ตามเบอร์โทร ที่ลงใต้คลิปเลยครับเด้อ
แล้วเราก็จะมอบ
สุดยอดนะครับ
ตอนตอนที่นักร้องทุกท่านร้องจบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมามอบดอกไม้อีกครั้งหนึ่ง
เริ่มห่อนแล้วนะ
เออ นี่ครับไอ้นี่ก็คือไอ้
เอกเอก
ไอ้ กระของกระของมันอยู่บ่นี่เป็นของอยู่บ่
แม่นค่ะ
อ๋อ นี่ครับของฟาร์มมัน
ของไม่ยิ่งค่ะเจ้าของผู้ชายเฮ็ดกับเขาอยู่ค่ะ
แม่นนะดูทุกคนเนาะ ไอ้นี่คือกระของมันนะครับเพิ่น <laughs> บ้านอยู่หม้องไหนก่อนแม่
บ้านอยู่วลินค่ะตำบลโนนเพิงค่ะอยู่บ้านตาตีค่ะ
อยู่วาริน อ๋อนะครับ
แถวแถวหลังวัดนกประโพงค่ะนกประค่าเฮาค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ชื่อฟาร์มหยังเกาะ
ฟาร์มไอ้ต้นกล้าฟาร์มค่ะ
ต้นกล้าฟาร์ม
ค่ะ
นะครับเนาะมีน้ำเชื่ออยู่เนาะ
น้ำเสือก็มีค่ะดีละค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจังใดกัน
สมจริงเก็บสมค่ะ
สนใจก็โทรมาได้นะครับเออ
ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะหน้าคอก
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
แม่นค่ะ
หน้าคอก
หน้าคอก
โอ
ถ้าห้นูออกนอกสถานที่หนูคิดค่าน้ำมันเพิ่ม
โอเคตามนี้เนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรตามที่แฟนพี่ลงงั้นบ่
นี่ละค่ะศูนย์เก้าสี่นี่ค่ะ
โอ้ โอ้นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับเรื่องราคาตามที่ว่าธนาคารกับพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
นี่ครับคันนอก
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันพันห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่ว่าคันคันข้างนอกค่อยว่ากันอีกที่ค่าน้ำมัน
แมนค่ะจะคิดค่าน้ำมันแมนค่ะ
มีน้ำเชื่อให้นะครับ
เสื้อก็มีค่ะรอละสองร้อยค่ะชุดละสองพันค่ะ
โอ้ชุดละสองพัน
ค่ะ
โอ้ใหญ่อีหลีเว้ย สุดยอด
สูงร้อยเจ็ดสิบค่ะสามปีกว่า
ประกวดมาตั้งเจ็ดสนามได้แชมป์เบิดนั่นนะ
ค่ะได้แชมป์สองสนามแล้วค่ะ
บ่ ใหญ่อีดีไหม
มีบัตรมากมายแต่ว่าหนูก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเขาประกวดพี่เดียวนี่
บ่
เพราะว่าได้ควายใหญ่แล้วหนูก็หยุดเพราะว่าเฮ็ดควายควายผสมนะพี่บัดนี้
<laughs> โอ
บ่ได้อัดเพิ่นค่ะ
้ โอ้ครับเปิดเนาะ นี่นะครับเด้อใครสนใจสนใจน้ำเชื่อจากฟาร์มเปิดนะครับต้นกล้าฟาร์มนะครับ สุดยอดนะครับควายใหญ่ควายโตนะครับเนาะน้ำเชื่อมีนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทอยู่ครับจำหน่ายหน้าฟาร์มนะครับ ต้นกล้า ฟาร์มนะครับ ออกนอกสถานที่ก็คิดอีกราคาหนึ่งก่อนนะ นี่ครับเด้อใครสนใจก็จะโทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ลงไว้เลยนะครับผม โอเคนะครับ